ง่ายนะครับ ปกติเราจะชินภาพว่าต้องถอดกันกระแทกด้านล่างออกนะครับและถ่ายน้ำหล่อเย็นจากด้านล่างของหม้อน้ำนะครับรวมถึงปลดสายด้านบนนะครับเพื่อไล่น้ำออกจากเครื่องนะครับผมแต่วิธีการของผมจะไล่น้ำหล่อเย็นผ่านเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับเริ่มต้นให้เราถอดปลั๊กออกมาก่อนนะครับขั้นตอนนี้ไม่ยากนะครับผมอาจต้องล้วงมือเข้าไปนิดนึงนะครับจากนั้นใช้บล็อกเบอร์ 19 นะครับผมค่อยๆขันเซ็นเซอร์ออกมานะ ขั้นตอนนี้ไม่ยากไม่ง่ายนะครับแต่ให้ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับผมเพื่อป้องกันความเสียหายนะครับจากนั้นให้เสียบปลั๊กเข้าไปที่เซ็นเซอร์เหมือนเดิมและวางไว้ด้านบนนะครับผมขั้นตอนถัดมาให้เปิดฝาหม้อน้ำและเสียบสายยางเข้าไปที่หม้อน้ำได้เลยนะครับไล่น้ำขึ้นมาเรื่อยๆนะครับขั้นตอนนี้สตาร์ทหรือไม่สตาร์ทเครื่องก็ได้นะครับผมจากนั้นให้ทำการเติมน้ำยา coolant นะครับหรือน้ำยาหม้อน้ำนะครับเติมจนน้ำ coolant เนี่ยออกมาทางช่องรูเซ็นเซอร์เหมือนเดิมนะครับผม ในส่วนของคันนี้ผมใช้วิธีการสตาร์ทเครื่องไล่เลยนะครับผมเนื่องจากว่าต้องการความรวดเร็วนะครับและเติม coolant เนี่ยแข่งกับน้ำที่ระบายออกมาทางรูเซ็นเซอร์เลยนะครับผมหลังจากขั้นตอนนี้นะครับให้ประกอบเซ็นเซอร์กลับเข้าไปที่เดิมนะครับและทำการไล่น้ำหล่อเย็นตามระบบปกติ